เมื่อเราท้อ ขอใจให้คิดสู้ ลมหายใจยังอยู่ต้องสู้ไหว เราจะก้าวเดินข้ามด้วยน้ำใจ ของคนไทยร่วมมือคือพลัง
สวัสดีครับ มากกว่าโควิดที่เหลือร้าย คือพลังคนไทยที่เหลือล้น ถูกต้องแล้วครับ พลังคนไทยนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกิน พลังคนไทยเมื่อรวมเป็นหนึ่ง มันคือปึกแผ่น มันคือด้ามทองขวานไทย มันคือความยิ่งใหญ่ที่ในโลกนี้ไม่มีใครเหมือน ทุกท่านครับ ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า เราจะต้องผ่านไป ผ่านไปได้อย่างไร ผ่านไปด้วยพลังของคนไทย ผ่านไปด้วยพลังของน้ำใจไทย คนไทยเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม คนไทยเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตอาสา สิ่งนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน
ทุกคนต้องอดทนและปัญหาทุกอย่างต้องผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนทีมการแพทย์กำลังดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด การ์ดไม่ตก และได้ฉีดวัคซีนต่างๆให้ประชาชนค่ะ เราต้องผ่านช่วงวิกฤตอย่างนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนและทีมการแพทย์นะคะ
การที่เรายังมีชีวิตและยังมีลมหายใจ นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะสามารถชนะเชื้อไวรัสตัวร้ายนี้ไปได้ ดังนั้นผู้ที่กำลังป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า สามารถหายได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญควรดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้กลับมาเป็นปกติได้โดยเร็ววัน เราเชื่อเสมอว่าการที่มีโควิดก็เหมือนการที่มีอุปสรรค หากเราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ ก็จะเจอหนทางที่สว่างอยู่ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้บทเรียนจากวิกฤตในครั้งนี้ ทำให้เราสามารถกลับมายืนหยัดอย่างเข้มแข็งได้อีกครั้ง ทั้งนั้นห้ามยอมแพ้กับมันเด็ดขาด ต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะโควิด
และเชื่อเถอะนะคะว่าในวิกฤตแบบนี้เราจะผ่านกันไปได้แน่นอน ขอแค่เป็นกำลังใจและพร้อมสู้ไปด้วยกันเถอะนะคะ